น้ำหยดใต้ท้องรถแปลว่ารถเสียจริงเหรอ แล้วมันอันตรายไหม มาไขข้อสงสัยไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการช่างสงสัย พบกับผมช่างมรุตครั้งนี้ EP ที่ 7 แล้วนะครับ มาพร้อมกับหัวข้อที่หลายคนน่าจะเคยเจอและสงสัยเหมือนกันว่า น้ำหยดใต้ท้องรถแปลว่ารถเสียจริงเหรอ มาดูสถานการณ์นี้กันก่อนครับ โอ้ย แค่น้ำหยดใต้ท้องรถใจเย็นๆก่อนพ่อหนุ่ม เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีความกังวลว่ารถเสียหรือเปล่า เมื่อสังเกตเห็นคราบน้ำหยดใต้ท้องรถใช่ไหมครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการมีน้ำหยดใต้ท้องรถนั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นน้ำเปล่าในตู้แอร์จะถูกระบายลงมาที่ใต้ท้องรถนั่นเองแต่ มันก็จะมีบางกรณีที่ของเหลวหยดลงมาอาจจะเกิดจากการรั่วไหลได้จริงๆ ทางที่ดีให้สังเกตบริเวณตำแหน่งน้ำที่หยดสีกลิ่นและความหนืดดูก่อนนะครับ เรามาเริ่มดูจากตำแหน่งต่างๆ ที่น้ำหยดใต้ท้องรถก่อนเลยนะครับ ตำแหน่งแรกคือบริเวณใกล้ๆกับล้อทั้ง4ล้อ ถ้ามีของเหลวที่ไม่ใช่น้ำเปล่า ก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นน้ำมันเบรก ตำแหน่งที่2คือบริเวณด้านหน้าใต้เครื่องยนต์ ถ้ามีคราบของเหลวหยดก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นได้หลายอย่างเช่นน้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็น หรือน้ำฉีดกระจกก็เป็นได้ ตำแหน่งที่3คือบริเวณตรงกลางระหว่างล้อหลัง ถ้าพบของเหลวหยด อันนี้สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับสำหรับตำแหน่งสุดท้ายจะอยู่บริเวณกลางรถ เป็นจุดที่หลายๆคนน่าจะพบเจอกันมากที่สุด ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นน้ำเปล่า แต่อันนี้ไม่ใช่แอร์รั่วหรืออะไรนะครับ เพราะรถทุกคันที่แอร์ทำงานปกติ จะมีการควบแน่นระหว่างความร้อนกับความเย็นที่มาเจอกันในตู้แอร์มันก็จะเกิดเป็นหยดน้ำขึ้น และหยดน้ำเหล่านี้แหละ ก็จะถูกระบายลงมาที่ใต้ท้องรถนั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันว่า สีของน้ำหรือของเหลวที่หยดมีประเภทไหนกันบ้าง ซึ่งเราสามารถเช็คได้ง่ายๆ โดยเอากระดาษทิชชู่เช็ดก็จะเห็นสีได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยแบบแรกที่เรามักจะเจอกันก็คือ สีน้ำตาล น้ำตาลเข้มหรือดำ ถ้าพบบริเวณด้านหน้ารถก็เดาไว้เลยว่าเป็นน้ำมันเครื่อง ซึ่งอาจเกิดเพราะซีลยางหรือโอริงของเครื่องยนต์เสื่อมสภาพ แต่ถ้าเป็นด้านท้ายและมีความเหนียวหนืดก็อาจเป็นน้ำมันเฟืองท้าย ต่อมาถ้าเราพบว่าเป็นของเหลวสีแดง ก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นน้ำมันเกียร์ออโต้หรือน้ำมันพวงมาลัย power และถ้าเป็นสีชมพูหรือสีเขียว แต่ดูแล้วไม่มีความหนืดก็จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นเครื่องยนต์ครับแต่ถ้าเอามือแตะดูแล้วมีความหนืดก็อาจจะเป็นน้ำมันเบรกอันนี้ไม่แนะนำให้ขับต่อควรเรียกช่างเข้ามาตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับสรุปนะครับน้ำที่หยดใต้ท้องรถหากหยดมาจากปลายท่อยางใต้ท้องรถก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าพบการรั่วซึมแนะนำว่าควรนำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการมาตรฐาน Isuzu ที่ใกล้ที่สุดเพื่อความปลอดภัยนะครับเอาละครับผมหวังว่าทุกคนจะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องน้ำหยดใต้ท้องรถกันไปแล้วนะครับหากใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือมาคอมเมนต์ข้อสงสัยเกี่ยวกับเครื่องยนต์กันไว้ด้วยนะครับแล้วผมจะมาไขข้อสงสัยกันแบบนี้ใน EP หน้าติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมช่างมารุตและรายการช่างสงสัยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เติมลมยางแข็งกว่าปกติ เวลาเดินทางไกล ดีจริงไหม EP นี้มาไขข้อสงสัยกับช่างสงสัยกัน